สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 22 กันยายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 4 กับ 9 ตัวรองคือ 7 กับ 6 ก็ 40 41 อย่าลืมเริ่มต้น 40 นะคะ 40 41 42 44 46 47 49 90 91 92 94 96 97 449 479 469 796 941 นะคะ จับคู่ก็ 4664 4774 4994 6776 เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคี VIP มาเข้า 3 ตัวตรงๆเลยเด้อนี่ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 50 51 เด้อ 50 51 52 53 55 57 58 59 80 81 83 85 86 87 88 680 857 550 357 เนาะ 780 ไม่ได้จดด้วยนี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ 580 780 อย่าลืมมาลาว VIP ลงมาซื้อด้วยเด้อนี่ อันนี้ก็ขึ้นไปซื้อลาว VIP ด้วยนะ วันนี้มันมีทั้งหมด 4 แนวทางเนาะ ก็จับลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP สามัคคี VIP มา 4 ตัวกับ 4 ตัวเนาะ อันไหนตรงกันก็ จด อันไหนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองก็ซื้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ